สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ใบเตยมาทำคลิปแบบ Random นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะทำคลิปแบบ Random วันนี้มาในหัวข้ออะไรคะ ให้คุณตั้งคำถามเองนะคะ แล้วให้คุณถามไพ่เองนะ ใบเตยจะไม่ได้ตั้งหัวข้อให้นะคะ แต่ให้คุณถามไพ่เองนะคะ ถามคำถามในใจ ตั้งจิตอธิษฐานในใจ แล้วไปดูกันนะคะว่าไพ่จะให้คำตอบคุณได้ไหม นะคะ ไปดูกันว่าไพ่จะให้คำตอบคุณได้ไหม โอเคปะ ตั้งคำถามเองนะ ตั้งคำถามแล้ว อ่ะ นับในใจเนาะ1 ถึง 10นะคะ ให้คุณใบเตยจับไพ่ใบเตยก็ตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยนะคะ ตั้งคำถามถามไพ่เองนะคะ ไพ่จะให้คำตอบคุณได้ไหม ทำคลิปแรนดอมก่อนนอนนะคะ จะตามมาหลอกมาหลอนกันทุกเช้าค่ำนะคะ <laughs> โอเค เริ่มกันเลยค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลย โอเค ไปลุยกันเลยค่ะ ถามไพ่กันนะ ให้คุณถามเองนะคะ ให้ไพ่ตอบเองนะ เราจะเริ่มที่ตรงไหนก่อนดีนะ เป็นครั้งแรกที่ทำคลิปแนวนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะออกมายังไง โอเค คำถามแรกของคุณ คุณถามไพ่ว่ายังไงไปดูซิ ไพ่จะตอบว่าอะไร ว้าว Big Happy Change ไม่เกิน1ปีนะ หรือภายในปีนี้นะคะ A year from now สิ่งที่คุณถามถึงนะคะ ไม่รู้ว่าคุณถามเรื่องอะไรนะ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือความสุขนะคะ ความสุข ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่เกิน1ปี หรือภายใน1ปี หรือภายในเร็วๆนี้แหละนะคะ ประมาณ1ปีอะคุณจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ อะไรก็ตามที่คุณคิดคุณหวังนะ จะเกิดขึ้นกับคุณอะไม่เกิน1ปี หรือภายในปีนี้นะคะ หรือ เนี่ยนะใน1เดือนที่จะถึงนี้นะ ในเรื่องการเงินการงานนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จความสุขในชีวิตความสมหวังในชีวิตจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่เกิน1เดือนหรือ1เดือนนี้หรือไม่เกิน1ปีนะคะ สิ่งที่คุณถามนะคะ ตั้งคำถามไว้ในใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน ความรักความสัมพันธ์ หรือถ้าถามว่าจะได้แต่งงานไหมคะใบเตย1เดือนเร็วสุด1เดือนไม่เกิน1ปีนะคะ ครอบครัวที่อบอุ่นอุดมสมบูรณ์ หรือถ้าคุณถามว่าสิ่งที่คุณคาดหวังคุณรอโอกาสคุณรองานหรือคุณรออะไรอยู่เนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณไหม1เดือน ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ไม่เกิน1ปี คุณจะได้รับคำตอบ คุณจะได้รับข้อความดีๆจากจักรวาล จะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่มากๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อะไรที่คุณไม่รู้ อะไรที่คุณไม่เข้าใจ ให้คุณถามผู้รู้ ถามเลย ขอความช่วยเหลือเลย ไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้องอายนะคะ เราอาจจะไม่ได้เก่งทุกเรื่อง เราอาจจะไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราต้องขอความช่วยเหลือ นะคะ เราจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ต้องการคำอธิบายก็ให้ถามเลยนะคะ มันมีทางเลือกอีกมากมายนะคะ ที่ มันมีนะคะ มันไม่ใช่ว่ามันเป็นทางตัน หรือมันหาทางออกไม่ได้นะคะ ทางเลือกดีๆก็มีนะคะ ถ้าทางเลือกที่1ยังไม่ได้ตอบโจทย์ ก็ไปที่ทางเลือกที่2 ช้อยที่2 ช้อยที่3 ต่อไปนะคะ หาวิธีการใหม่ๆให้คุณนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ให้คุณสื่อสาร กับตัวเอง ถามนางฟ้านะคะ ถามจักรวาล ถามยังไงคะใบเตย คุณลองอยู่กับความเงียบนะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่ง นะ แล้วคุณคนทุกคนมีเขาเรียกว่าอะไรนางฟ้าประจำตัว คุณจะได้คำตอบเอง โดยที่บางทีเราอาจจะไม่ต้องไปถามคนอื่นเลยก็ได้ มันจะแวบขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ คุณมีนางฟ้านำทางนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มั่นใจให้คุณถามนางฟ้าของคุณนะคะ และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้เวลานี้นะ ให้คุณดูแลสุขภาพด้วย สำหรับใครที่ถามเรื่องของสุขภาพนะคะ คุณจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ อย่าทำอะไร หักโหม นะคะ หรืออย่าทำงานหนัก นะคะ อย่าทำงานหนักจนเกินไป ให้เวลาตัวเองดูแลตัวเอง หาทางเลือกสุขภาพดีๆให้ตัวเอง ทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นความสมบูรณ์พูนสุขเนี่ยชอบใบนี้มากกระบอดันนะคะ พูดถึงเรื่องความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งมีสีสุขนะคะนะ รวมทั้งอะไรคะ ความรักนะ ใบสุดท้าย ถ้าคุณถามเรื่องความรัก ถามว่าคุณจะเจอรักแท้ จะเจอคู่บุญคู่บารมีไหม คุณก็จะได้เจอคู่บุญคู่บารมี เจอคู่แท้ เจอโซเมทของคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลย คุณต้องดูแลหัวใจของคุณให้ดี ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ถ้าทางเลือกแรกยังไม่ใช่ ก็ไปที่ทางเลือกที่2 ทางเลือกที่3 ต่อไปนะคะ นะ ถ้าไม่มั่นใจก็ถามผู้รู้ หรือถามตัวเองนั่นแหละนะคะ นั่งสมาธิเพื่อหาคำตอบ สิ่งดีๆนะคะ มันเกิดขึ้นได้ บางอย่างถ้ามันยังไม่ใช่ คุณรอจังหวะ คุณรอเวลานะ โอเคไหมคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่นางฟ้านะคะ ให้คำตอบคุณในวันนี้นะคะ ไปดู ที่การ์ดนะคะ ไปดูที่ไพ่ทารอตนะคะ อุตา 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 Empress 5 ไม้ อาจจะดูยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ในบางวันนะคะ แต่มันไม่ใช่ทุกวันที่มันจะวุ่นวายนะ มันไม่ใช่ทุกวันที่มันจะวุ่นวาย คุณก็เป็นคนคิดเร็วตัดสินใจเร็วทำเร็วอยู่คล่องแคล่วอยู่ และที่สำคัญคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยนำทางคุณอยู่นะ อะไรที่คุณให้การเคารพศรัทธาหรือเชื่อถือนะคะ ท่านให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่นะ และที่สำคัญนะคะ บรรพบุรุษของคุณที่ล่วงลับไปแล้ว คอย ชี้แนะ คอยนำทาง คอยมอง คอยดู ความสำเร็จของคุณอยู่นะ อย่ากังวลใจ อย่าคิดมากนะคะ ก่อนนอนคืนนี้อย่าลืมสวดมนต์ด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยนะคะ อย่าลืมสวดมนต์นะคะ อย่าลืมนั่งสมาธิเพื่อหาคำตอบ เพื่อไขประตู เพื่อไขปม เพื่อปลดล็อกชีวิตของคุณนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณมีความเข้มแข็ง คุณเป็นคนเก่ง ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณได้พยายาม ที่คุณได้ทุ่มเท มันกำลังจะสำฤทธิ์ผลแล้วนะคะ นะ ดูอีกซิ คุณอาจจะเคยอยู่ในสภาวะที่เจ็บปวด รวดร้าวนะคะ เสียใจ อกหัก ช้ำรัก โดนเมิน ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้คุณนั่งก่อน <laughs> นั่งก่อน นั่งพักก่อน ให้หายเหนื่อยก่อนนะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา คุณมีครูบาอาจารย์ มีคนที่คอยนำทางชีวิตคุณอยู่ อย่ากักขัง อย่าพันธนาการตัวเองไว้ กับปัญหา หรือกับเรื่องที่คุณคิดว่า คุณ เหมือนคุณไม่ปลดปล่อยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องปลดปล่อยตัวเองนะ อย่าขังตัวเองไว้กับเรื่องที่มันทุกข์ใจ เริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากคุยกับคุณนะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ มันอาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมด <laughs> มันอาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดหรือมันอาจจะไม่ได้ตรงเลยก็ได้นะคะกับบางท่าน เป็นการหาคำตอบให้กับตัวคุณเองนะคะเป็นคำถามที่คุณตั้งคำถามเองใบเตยไม่รู้ว่าคุณถามอะไรแต่ถ้าคุณถามเรื่องครูบาอาจารย์เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคุณมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณไหมปกปักรักษาคุณไหมมีนะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคอยปกปักรักษาคอยไกด์คอยนำทางคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยให้เชื่อมั่นให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ เนาะ ให้นั่งสมาธิสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอช่วงนี้คุณอาจจะฝันบ่อยๆ ฝันเห็นถึงสัมภเวสีฝันถึง บรรพบุรุษบำมาเลยล่ะนะประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ท่านด้วยนะ เหมือนท่านยังไม่ได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอแล้วนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ความศรัทธาจะนำพามาซึ่งคำตอบดีๆอีกมากมาย ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ